นี่คือสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่เป็นรุ่นเริ่มต้นและมาพร้อมเบาะที่นั่ง นี่คือสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่ใครๆก็ใช้ได้ ผู้หญิงผู้ชาย เด็กหรือผู้ใหญ่ก็ใช้ได้ และนี่คือสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่มาพร้อมกับบริการหลังขายที่ทาง True4U ดูแลเป็นอย่างดี และนี่คือเจ้าตัว SEALUP PYTRON Q5 Lite ตัวนี้นี่เอง ไปครับ นี่จะเป็นโมเดลที่ขายดีลำดับต้นๆ ในหลายปีที่ผ่านมา ด้วยราคาที่เข้าถึงง่ายนะครับ ใครๆก็ขับขี่ได้ ทั้งผู้หญิง ผู้ชาย เด็กหรือผู้ใหญ่ ถ้าคุณขี่จักรยานได้ ขี่มอเตอร์ไซค์ได้นะครับ การควบคุมตัวเจ้าตัว SEALUP PYTRON Q5 Lite ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายนะครับสำหรับใครที่ต้องการดูคลิปสั้นๆ ระยะเวลาประมาณ 2-3 นาที หลังจากนี้ให้คุณดูจากตรงนี้เลยนะครับเผื่อดูตรงนี้ปุ๊บแล้วสามารถคิดและตัดสินใจได้ทันที เดี๋ยวดูกัน SEALUP PYTRON Q5 Lite ปี 2025 มาพร้อมกับมอเตอร์ 400 วัตต์ 36 โวลต์ แบตเตอรี่ 10.4 แอมป์ ระยะทางที่ทำได้อยู่ที่ 30 กิโลเมตรถึง 40 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง และความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 40-45 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัวรถมาพร้อมกับตัวของยางขนาด 10 นิ้ว เป็นล้อทางเรียบนะครับ นี่ครับ เป็นล้อขนาด 10 นิ้ว เป็นยาง tubeless นะครับ ไม่มียางในเนาะเหมือนยางรถยนต์เลยนะครับ มาพร้อมกับดิสเบรกหน้าแล้วก็หลังเป็นเบรกสายสลิงนี้นะครับ อย่างนี้เลย ซึ่งการที่เป็นเบรกดิสเบรกหน้าหลังเนี่ย การขับขี่เวลาเราเบรกเนี่ยจะมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น ตัวรถมาพร้อมกับการติดตั้งเบาะนะครับ เบาะเนี่ยติดตั้งมาเรียบร้อย และเบาะสามารถปรับความสูงได้นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูคร่าวๆ เห็นไหมครับเนี่ย ตัวนี้สามารถที่จะเลื่อนความสูงขึ้นมานะครับ ในตำแหน่งนี้ อันนี้ผมปรับสูงขึ้น แล้วก็ล็อกนะครับ ติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเหมาะกับว่าใครสรีระที่ไม่ต้องการสูงต่ำตามความต้องการได้เลย และตัวรถมาพร้อมกับการติดตั้งไฟ RGB ข้างๆนะครับ ทั้งซ้ายและขวาเนาะ ไล่ผิวอย่างเงี้ยครับ เป็นแถบ เป็นแถบ ไล่ RGB ไล่แถบไปเงี้ยครับ มีติดตั้งจากโรงงานมาให้เรียบร้อย และไฮไลท์อีกส่วนสำคัญส่วนหนึ่งก็คือ ตัวรถเนี่ยมาพร้อมกับโช้คหน้านะครับ นี่เป็นโช้คคู่หน้าเนาะ และจะโช้คสปริงคู่หลังนะครับ ซึ่งอันนี้ผมกระซิบก่อนเมื่อก่อนจะมีรุ่น Q8 36 โวลต์นะครับ ที่สเปคเหมือนเขาเลย แต่ไม่มีโช้คนะครับ พอเป็น Q5 เนี่ยได้รับความนิยมมากกว่า เพราะว่าเขามีโช้คคู่หลังมาให้ การที่เป็นยางลมและมีโช้คหน้าและโช้คหลังแบบนี้ครับ การขับขี่เป็นไปอย่างนุ่มนวลเลยครับ ไม่รู้สึกว่ามันจะแข็งหรือกระด้างอะไรเลย และที่สำคัญครับ ตัวแฮนด์เนี่ยสามารถปรับระยะสูงต่ำได้ตามสรีระร่างกายเลยนะครับ เนี่ยครับ ตัวแฮนด์ครับปรับปุ๊บถอดเห็นไหมครับ นี่ยืดถอดได้นะครับ พูดง่ายๆคือว่าใครสูงใครเตี้ยนะครับ ตามลำดับความสูงที่ต้องการ บางคนเนี่ยมีความสูงแต่ชอบปรับเตี้ยก็แบบเตี้ยสุดแล้วก็ล็อกแบบนี้เลยเนี่ยครับก็สามารถปรับสูงต่ำของระยะแฮนด์ได้ ตัวรถมาพร้อมกับตัวของคันเร่งลักษณะเป็นนิ้วเกี่ยวนะครับถ้าดูจากในกล้องเนี่ยครับเห็นไหมครับเนี่ยผมใช้นิ้วชี้ในการเป็นคันเกี่ยวเร่งอย่างนี้นะครับและสามารถปรับโหมดความเร็วได้ทั้งหมด3ระดับนะครับกดคำว่าโหมดเนี่ยไล่เรียงไป1เนี่ย2แล้วก็3 3ก็จะเป็นโหมดความเร็วที่สูงที่สุดนะครับตัวเบรกเนาะเนี่ยเวลาดิสเบรกซ้ายขวาแบบนี้นะครับ ด้านแผงควบคุมด้านซ้ายก็จะเป็นการเปิดปิดไฟครับ on กับ off เนาะ off คือการปิดไฟ on คือการเปิดไฟทั้งคันนะครับแล้วก็ไล่ลงมาตรงนี้เป็นรูปแตรแน่นอนครับเป็นตัวแตรไฟฟ้า ลักษณะแบบนี้เลยนะครับก็จะส่งสัญญาณให้กับเพื่อนร่วมทางได้ยินอย่างชัดเจนนะครับและทั้งหมดนี้ที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือเจ้า SEALUP PYTRON Q5 Lite ปี 2025 นี่เองซึ่งภายใต้ของงบประมาณ 14,900 นี่ครับลูกค้าจะได้ตัวทั้งหมดเนี่ยครับอย่างนี้นะครับเป็นตัวมาตรฐานไปเลยบอกตามตรงครับว่าเป็นสกูตเตอร์ที่ใช้งานง่ายผู้หญิงผู้ชายเด็กหรือผู้ใหญ่ใช้งานง่ายนะครับมีติดไว้ที่บ้านใช้งานใครๆก็ใช้ได้อย่างที่บอกครับตัวแฮนด์ก็ปรับสูงต่ำได้ตัวเบาะก็ปรับสูงต่ำได้และที่สำคัญตัวเบาะยังถอดออกได้จะเล่นแบบยืนก็ทำได้นะครับใช้ไว้ตามท่องเที่ยวนะครับมีติดไว้หลังรถตัวรถพับเก็บได้ทั้งคันเลยเนาะพับแฮนด์พับเบาะแล้วก็เอาติดไว้หลังรถได้เลยนะครับหรือไว้ที่บ้านจะติดไว้ใช้ตามตอกซอกซอยไปตลาด ไปเซเว่นนะครับนี่ยังมีทางซ้ายที่เนี่ยจริงๆมีการติดตั้งอุปกรณ์เสริมจะนั่งคู่ยังได้เลยจะติดตั้งมีตะกร้าที่ใหญ่กว่านี้ก็ทำได้ตะกร้าหน้าก็ยังติดตั้งได้อเนกประสงค์มากๆนะครับตัวนี้มีจำหน่ายแล้วที่ทาง Two for You นะครับราคาแค่ 14,900 15,000 หมื่นกลางๆไม่เกิน 15,000 เนี้ยผมว่าคุ้มค่าเนาะใช้ได้ครอบคลุมและที่สำคัญได้รับการรับประกันจากทางร้าน Two for You นะครับตัวรถรับประกันคือมอเตอร์แบตเตอรี่นะครับชุดไฟต่างๆนะครับอยู่ที่1ปีนะครับติดขัดปัญหาอะไรของผมมีหน้าร้านนำเข้ามากับรับบริการได้เลยนะครับถ้าในกรณีที่กรุงเทพปริมณฑลผมสามารถจะส่งภายในวันได้นะครับระยะเวลา 2-3 ชั่วโมงลูกค้าได้ของแล้วนะครับก็สามารถติดต่อช่องทางต่างๆที่ผมมอบให้ไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับอันเนี้ยสรุปสั้นๆภายใน 2-3 นาทีและหลังจากนี้เป็นต้นไปเดี๋ยวผมจะเป็นการรีวิวยาวใครอยากดูยาวเดี๋ยวดูหลังจากนี้เป็นต้นไปโอเคครับแล้วหลังจากนี้จะเป็นการรีวิวยาวจัดเต็มดูรายละเอียดให้กับลูกค้าที่ต้องการดูแบบที่ยาวๆนะว่าตัว Q5 มีสเปคแบบไหนยังไงนะครับใช้งานยังไงมีตัวเลขในการทำสถิติยังไงบ้างเดี๋ยวดูหลังจากนี้เป็นต้นไปเลยตัวรถมาพร้อมกับมอเตอร์ 400 วัตต์ 36 โวลต์ 10.4 แอมป์ระยะทางของเขาครับทำได้อยู่ที่ 30 ถึง 40 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้งเอาจริงๆครับในระยะทางตรงนี้ในสกูตเตอร์เริ่มต้นอ่ะผมว่าใช้งานเพียงพอนะลูกค้าครับเอาตีกลมๆว่าจากบ้านไปตลาดตีกลมๆว่า5 โล ไปกลับ 10 โลขับเที่ยวอีกสัก2 โลก็ได้ ผมว่ามันยังใช้ได้สบายเลยยังเหลือๆเลยนะครับความเร็วเขาเนี่ยอยู่ที่มา 40 ถึง 45 ตัวนี้ใช้งานอย่างที่ผมบอกนะครับเป็นสกูตเตอร์เริ่มต้นที่ใช้งานพื้นฐานสบายๆเลยตัวรถมาพร้อมกับยางขนาด 10 นิ้วนะครับเป็นลักษณะของล้อทางเรียบนะอาจจะเห็นในคลิปเห็นไหมครับตัวล้อเนี่ยเป็นล้อขนาด 10 นิ้วจริงๆถือว่าเป็นล้อขนาดมาตรฐานของสกูตเตอร์ไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับก็คือใช้งานตามบนถนนทั่วๆไปทางเรียบนะครับแบบยางเนี้ยเหลือเฟือนะครับแล้วก็เป็นยาง tubeless ไม่มียางในลักษณะเหมือนยางรถยนต์เนาะยิ่งเป็นยางลม tubeless อย่างเงี้ยเวลาขับขี่บนถนนครับจะให้ความนุ่มนวลอยู่แล้วนะครับจริงๆเนี่ยบวกลักษณะของตัวรถที่มาพร้อมกับตัวโช้คหน้าทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยมันก็จะให้เพิ่มความนุ่มนวลไปในตัวอยู่แล้วนะครับโอเคแล้วก็ตัวรถนะครับนี่ครับอย่างที่เห็นในคลิปเลยนะครับมาพร้อมกับดิสเบรกเนาะเป็นจานดิสเบรกขนาดใหญ่เนาะทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเป็นดิสเบรกสายทั้งคู่เลยนะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วครับจริงๆแบบมันมีเบรกที่เป็นเบรกน้ำมันก็มีแต่ว่าเอาส่วนตัวผมนะดิสเบรกครับจริงๆเพียงพอการใช้งานในระยะของตัวรถที่วิ่งด้วยความเร็วประมาณนี้ครับแล้วก็มอเตอร์ประมาณนี้เนาะแล้วขนาดไซส์รถประมาณนี้ดิสเบรกก็หัวทิ่มแล้วเอาตรงๆเบรกดีมากนะครับแค่แตะเบาๆเนี่ยในความเร็วสัก 20-30 เนี่ยเหลือเฟือตัวรถมาพร้อมกับตัวนี้นะครับไฟหน้านะเป็นไฟ LED นะครับ1ดวงขนาดนี้ครับเห็นไหม ซึ่งเป็นหนึ่งดวงที่ขนาดใหญ่แล้วก็สามารถใช้งานบนพื้นฐานทั่วไปได้นะครับเวลากลางคืนเนี่ยเอาจริงก็ยังเห็นอยู่สบายๆนะครับไฟหน้าเนาะไล่ไปนี่ครับเป็นไฟทิว RGB ด้านข้างนี่ครับเนี่ยผมหันให้มองกับกล้องชัดๆเลยนะครับเขาจะไล่ทิวไล่ไปเรื่อยครับนุ่มนวลนุ่มนวลแบบนี้ไปเรื่อยเป็น RGB เนาะไล่เฉดสีไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัวของไฟหลังเนาะไฟหลังอยู่ตรงปลายบังโคลนนี่ครับแน่ใจว่าในคลิปจะเห็นไหมตรงนี้เนาะครับอยู่ปลายบังโคลนและที่สำคัญก็คือเวลาเราเบรกเนี่ยเห็นไหมครับการเบรกทุกครั้งก็จะมีไฟเบรกขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งแต่ถ้าปิดไฟสมมตินะครับเบรกก็จะมีตัวไฟเบรกขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของระบบไฟหน้าไฟหลังไฟข้างปั๊บก็เปิดแบบนี้ติดมาหมดมีมาให้ครบพร้อมนะครับโอเคครับแล้วก็มาว่ากันที่มิติตัวรถกันหน่อยนะครับก็คือความกว้างความยาวของตัวรถเนาะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยลูกค้าไม่ได้มาที่ร้านเนาะแล้วก็อยากจะทราบว่าเอ้ยถ้าสมมติว่าเอาไปไว้หลังรถหรือไปไว้ตรงจุดที่วางสัมภาระบางที่บางจุดเนี่ย ความขนาดของมิติตัวรถเนี่ยไปไว้ได้ไหมนะครับตัวรถเนี่ยขนาดที่กางออกนะครับเป็นขนาดความกว้างอยู่ที่55เซนนะครับยาวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ118เซนแล้วก็ส่วนสูงสุดเนี่ยต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับระยะแฮนด์เนาะถ้าระยะแฮนด์ที่ปรับสูงสุดเนี่ยอยู่ที่121เซนติเมตรและถ้าเป็นระยะแฮนด์ที่ปรับอย่างนี้ครับเตี้ยสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ100เซนติเมตรนะครับ ก็คือ100ถึง121เซนติเมตรระยะเนี่ยประมาณ20เซนติเมตรเลยนะครับ ขนาดที่ตอนพับเนี่ยก็คือไว้กรณีที่ลูกค้าพับเก็บหลังรถหรือว่าเป็นพับเก็บไว้ตรงที่จุดพักสัมภาระเนาะก็ขนาดกว้างเนี่ยอยู่ที่25เซนติเมตรนะครับยาวอยู่ที่115เซนติเมตรและสูงอยู่ที่45เซนติเมตรนะครับเลขตรงนี้ลูกค้าเอาไปวัดระยะของ จุดเก็บสัมภาระของลูกค้าได้เลยนะครับว่าสามารถใช้และเก็บ ในจุดที่ลูกค้าต้องการจะเก็บได้หรือไม่นะครับเพราะบางทีลูกค้าอย่างเช่นยกตัวอย่างเนาะลูกค้าสายแคมป์สายแคมป์ต้องไปท่องเที่ยวบ่อยๆการวางสัมภาระต่างๆเนี่ยต้องคำนวณดีๆเนาะไม่งั้นเนี่ย ถ้าสมมติว่าเฮ้ยเอาไปแล้วมันใหญ่ไปวางอื่นๆไม่ได้แล้วก็ไม่ค่อยเหมาะสมเนาะนะครับ แล้วก็มาว่าตรงส่วนของบอร์ดเหยียบนะครับบอร์ดเหยียบเนี่ย ความกว้างอยู่ที่20เซนติเมตรนะครับก็คือเหมือนตรงความกว้างของบอร์ดเหยียบเนี่ยถ้าเอาวางเท้าลองวัดดูก็ได้ครับกว้างอยู่ที่20เซนนะครับ แล้วก็ความยาวเนี่ยถ้าเอาความยาวในกรณีที่ยังมีที่เบาะ ฐานเบาะยังอยู่นะครับอยู่ที่39เซนติเมตรในกรณีที่ลูกค้าเอาฐานเบาะออกนะครับแน่นอนครับว่าความยาวเนี่ย ของตัวฐานเนี่ยก็จะยาวขึ้นไปถึง53เซนติเมตรนะครับโอเคนี่คือมิติของตัวรถเนาะแล้วก็อีกข้อสำคัญหนึ่งตัวรถรองรับน้ำหนักสูงสุดอยู่ที่200กิโลกรัมนะครับซึ่งต้องบอกว่าจริงๆเป็นการเคลมจากโรงงานมาเนาะแต่ว่าหากผมแนะนำเนี่ยมิติของตัวรถที่รองรับน้ำหนักแล้วพอไปได้สวยๆเนี่ยก็คือประมาณเล้ง120ถึง150ผมว่ามันก็ค่อนข้างแน่นแล้วแหละเอาตรงส่วนตัวนะเพราะนั้นเนี่ยก็ผมมองว่า โรงงานเคลมมาเท่านี้แต่ว่าการใช้งานจริงผมก็แนะนำว่า 120ถึง150 ละกันนะครับส่วนของระยะแฮนด์เนี่ยบางทีเป็นจุดที่โฟกัสของลูกค้าเนาะว่าระยะแฮนด์กว้างไหมนะครับระยะแฮนด์จากปลายซ้ายสุดยันขวาสุดหรือขวาสุดยันซ้ายสุดเนี่ยระยะอยู่ที่ 55 เซนติเมตรนะครับส่วนความสูงเนาะตัวนี้มันเป็นที่ความว่ามันได้เปรียบว่ามันสามารถปรับสูงต่ำได้มันต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ 1 เมตรเนาะจากพื้นล่างจนถึงตรงนี้เมตรหนึ่งและสูงสุดเนี่ยประมาณ 121 เซนติเมตรนะครับก็อย่างที่บอกครับว่ามันปรับสูงต่ำได้แล้วก็การที่มันปรับสูงได้ตรงนี้หมายความว่าในกรณีที่ลูกค้าเอาฐานเบาะออกเล่นแบบยืนก็ปรับสูงสุดได้ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ก็คือเจ้าตัวของแผงควบคุมบนตัวชุดแฮนด์ทั้งหมดนะครับด้านขวามือเนี่ยก็เป็นชุดควบคุมความเร็วแล้วก็เปิดปิดตัวรถแล้วก็เปลี่ยนโหมดต่างๆนะครับซึ่งการเปิดปิดตัวรถเนี่ยสามารถทำได้2วิธีนะครับวิธีแรกก่อนเลยนะครับก็คือการเปิดปิดจากตัวของเนี่ยครับปุ่มด้านนี้นะครับด้านขวามือนะครับเป็นปุ่ม power นะครับกดค้างจนติดแล้วค่อยปล่อยเห็นไหมครับว่าหน้าจอแสดงผลอันนี้รถพร้อมการทำงานแล้วนะครับแล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ยครับเห็นไหมครับว่ามีโชว์เกียร์นะครับโชว์ความเร็วแล้วก็โชว์ระยะทางรวมนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยครับโชว์ ความจุแบตเตอรี่ที่คงเหลืออยู่อย่างตัวนี้ใกล้จะหมดแล้วนะครับตีกลมๆว่าไม่เกินไม่เหลือไม่เกิน 20% นะครับ แล้วก็มาที่ปุ่มนี้คือ power เนาะแล้วก็นี่คือเปลี่ยนโหมดนะครับสังเกตว่ากด1นะครับ กด1ทีเปลี่ยนโหมด1 1ที2แล้วก็3สามารถเปลี่ยนกดอีกทีนึงจะกลับมาที่1ก็คือวน1 2 3 1 2 3วนไปเรื่อยนะครับสามารถเปลี่ยนระหว่างขี่ก็ได้นะครับแล้วก็ด้านนี้คือคันกดคันเร่งนะครับซึ่งกดปุ๊บเห็นไหมครับว่ารถก็จะออกตัวทันทีนะครับอย่างนี้เลยนะครับจะเป็นคันเกี่ยวคันเร่งก็คือควบคุมความเร็วเนาะมาด้านซ้ายครับด้านซ้ายมือตรงนี้จะมีอยู่2ปุ่มหรือ2ชุดคำสั่งหลักๆครับ on off เนี่ยครับที่เห็นชัดๆเลยตรงนี้ก็คือการเปิดปิดระบบไฟนะครับถ้าดันลงมาครับตามตำแหน่งเลยคือ off ก็คือปิดไฟ on ก็คือเปิดไฟนะครับการเปิดปิดไฟเนี่ยเปิดทั้งไฟหน้าไฟหลังแล้วก็ไฟ LED ด้านข้างนะครับเปิดปิดพร้อมๆกันทั้งหมดทั้งระบบนะครับ แล้วด้านล่างครับรูปแตรชัดเจนครับเป็นแตรไฟฟ้า ลักษณะแบบนี้เลยครับก็คือกดตามเสียงมาตามปุ่มที่เรากดเลยครับมีแค่นี้เลยนะครับ ส่วนด้านบนนะครับนั่นก็คือเรามีตัวของก้ามเบรกครับก็คือเบรกหน้าเบรกหลังนะครับซ้ายและขวาครับเราสามารถควบคุมเบรกได้เหมือนจักรยานเลยครับเนี่ยกดนี้เลยนะครับตัวรถเนี่ยมาพร้อมกับรีโมทนะครับซึ่งเรามีรีโมททั้งหมด2ดอกนะครับก็คือใช้งานเหมือนกันสำรอง1ดอกใช้งาน1ดอกนะครับ รีโมทเนี่ยทำงานอยู่3ฟังก์ชันหลักๆนะครับฟังก์ชันแรกนะครับอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกเราสามารถเปิดปิดจากตัวปุ่มของหน้าจอตรงนี้นะครับตำแหน่งแรกก็คือกดเปิดปิดได้เลยนะครับแล้วการเปิดปิดอีกครั้งหนึ่งคือสามารถเปิดปิดจากตัวของรีโมทได้นะครับเพียงกดไฟฟ้า2ครั้ง 1 2 เห็นไหมครับหน้าจอติดขึ้นมาแล้วนะครับสามารถสั่งจากรีโมทก็ได้นะครับแล้วจะปิดจากตัวรถก็กดตัวของปลดล็อกทีนึงนะครับอันนี้ก็เป็นการปิดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถเปิดปิดได้อย่าง2วิธีคือ 1 จากตัวของแผงควบคุมคันเร่งตรงนี้ครับมี power นะ2ก็คือตัวของรีโมทตรงนี้แต่ข้อพิจารณาเล็กน้อยครับถ้าลูกค้าสั่งเปิดตัวไหนให้ปิดตัวนั้นผมยกตัวอย่างนะถ้าลูกค้าสั่งด้วยรีโมทปุ๊บ เห็นไหมครับหน้าจอติดแล้ว ลูกค้าจะมากดปิดตรงนี้ เขาจะไม่รับคำสั่งครับ ด้วยเหตุผลที่ว่าด้านล่างเนี่ยเขามีกล่องควบคุมที่แยกออกจากกันนะครับ เพราะฉะนั้นสั่งตัวไหนปิดตัวนั้น เมื่อกี้เราสั่งด้วยรีโมทนะครับ เห็นไหมผมกดปิดเขาไม่ตอบสนองเลย ต้องกดที่ตัวข้างล่างนะครับ ปิดแล้วนะครับ แล้วเมื่อไหร่ที่เราสั่งรีโมทปิดเรียบร้อย เราสามารถใช้ฟังก์ชันที่ 2 ได้นะครับ ก็คือเรื่องของการขโมยนะครับ เพียงกดตัวล็อก1ทีนะครับ ถ้าเปิดการขโมยแล้วปุ๊บเนี่ย มีการขยับตัวรถหรือมีการสั่นสะเทือนนะครับ จะมีเสียง เห็นไหมครับ แล้วจริงๆเนี่ย ตอนนี้กล้องก็จะไม่เห็นดูข้างล่างครับ กล้องซูมข้างล่างเลย เห็นไหมครับ ตอนนี้เนี่ยมอเตอร์เขาจะล็อก ผมไม่ทำเนี่ย มอเตอร์เขาจะค้างล็อกแบบนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้กดปุ่มปลดล็อกนะครับ1ที ตัวนี้ก็จะเป็นการคลายตัวของระบบการขโมยแล้วนะครับ นี่คือฟังก์ชันที่2เนาะ ฟังก์ชันสุดท้ายนะครับ ก็คือเรื่องของการหาตัวรถก็คือรูปลำโพง ด้วยที่ว่าต่างประเทศอาจจะมีการใช้งานลักษณะแบบนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ บางทีจอดใกล้เคียงกันแล้วไม่รู้คันไหนของเรานะครับ กดลำโพง นี่ครับ ก็จะเป็นการหาตัวรถของเรานะครับ ตัวรถของเราจะส่งสัญญาณมาว่าอยู่นี่นะ อยู่นี่นะ อยู่นี่นะนะครับ ก็ถ้ากดอย่างเงี้ย แค่นี้ครับ ก็จะเป็นการหาตัวรถของเราได้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะมีรีโมทนะครับ ให้ทั้งหมด 2 ดอกนะครับ ก็คือสำรอง 1 ดอกนะครับ ใช้งานจริงๆอีก 1 ดอกนะครับ จะใช้ดอกใดดอกหนึ่งก็ได้นะครับ ก็เอาไว้เป็นการใช้งานพื้นฐานของตัวรถได้สบายๆเลยนะครับ นี่คือรีโมททั้งคู่เลย เดี๋ยวจะ test โช้คกับ test เบาะให้ดูจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าสไตล์ SEALUP เนี่ยเป็นอะไรที่แบบ คือไม่ต้องห่วงเรื่องความแข็งอ่ะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยครับตัวรถเนี่ย โช้คหน้าเนี่ยมีมาให้ส่วนหนึ่งแล้วนี่นะครับโช้คหลังมีมาให้คู่หนึ่งเนี่ยผมขยับให้ดู เห็นไหมครับลูกค้าจริงๆเนี่ยตรงโช้ค ตรงเบาะมีโช้คด้วยต้องบอกว่าบางคนอ่ะไม่ชินเอาตรงๆครับตอนแรกๆผมก็ไม่ชินแต่หลังๆอ่ะ พอใช้จุดหนึ่งอ่ะไม่ชินเขาว่าไม่ชินหมายความว่ามันรู้สึกมันจะโยกเยกโยกเยกเนาะแต่ความเป็นจริงอ่ะเขาดีไซน์มาเพื่อให้รู้สึกว่าเราไม่สึกแข็งเลยขับแล้วนุ่มนวลที่สุดที่ทำได้นะครับเนี่ยผมขับแล้วก็จะมีการให้ตัวประมาณนี้เลยเพราะว่า1ให้ตัวกระบอกแล้ว2เนี่ยครับเห็นไหมถ้าจะซูมจะเห็นนะครับว่ามีการให้ตัวของโช้คหลังอีกนะครับซึ่งโอ้ผมว่าเป็นอะไรที่เหมาะกับการที่ลูกค้าที่ต้องการไม่ต้องการความแข็งกระด้างครับอันนี้มีโช้คทั้งเบาะทั้งโช้คหน้าแล้วก็โช้คหลังมาให้เป็นคู่เลยนะครับ ตัวรถเนี่ย Q5 เนี่ยยังสามารถแต่งอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมได้นะครับอย่างเนี้ยหน้าขวามือผมเนาะอันเนี้ยเป็นลักษณะมาตรฐานที่ลูกค้าสั่ง ไม่มีการแต่งเติมอะไรมาตรฐานจากโรงงานมาแบบนี้คือมีเบาะมีอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับอย่างด้านซ้ายมือผมเนี้ยอันนี้แต่งให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับจริงๆเนี่ยใช้แบบ <laughs> utility คืออรรถประโยชน์มากมายนะครับพวกนี้ตะกร้าผ้าสามารถใส่ได้นะครับจริงๆเนี่ยตัวนี้ไม่ได้ติดตั้งแบบถาวรด้วยจะใช้ก็เสียบเหมือนเป็นคล้ายๆตัวของลวดนะครับเสียบเฉยๆไม่ใช้ก็คอยออกได้นะครับ ด้านบนนี่เห็นไหมมีตัวของ Mobile Holder ก็คือสามารถติดตั้งตัวของอุปกรณ์เสียบมือถือลงไปได้นะครับก็ติดตั้งเพิ่มได้นะครับตรงนี้ในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดเจนแต่ว่าปกติเดิมๆเนี่ยเขาจะเป็นคล้ายๆของ grip tape เนาะติดตั้งมาโรงงานอันนี้มีแผ่นยางรองพื้นเป็น fitting ขนาดพอดีเลยนะครับสามารถติดตั้งเพิ่มได้นะครับซึ่งจะกันเรื่องของละอองฝุ่นหรือน้ำนะครับลงในตัวของห้องเครื่องได้นะครับ อีก item หนึ่งที่ลูกค้านิยม แทบจะเป็นตัวฮอตฮิตที่ลูกค้ามักจะติดไปนะครับ ก็คือเบาะเสริมนะครับเบาะเสริมตัวนี้หลักการง่ายๆครับเขาติดตั้งกับตัวของเบาะตักนะครับ แล้วก็ วางพาดกับตัวของเบาะเหยียบนะครับ ซึ่ง เบาะเสริมเนี่ยก็คือเหมือนไปผู้ใหญ่1คนหรือจะเด็กอีก1คน หรือเป็นผู้ใหญ่ทั้งคู่หากไปไหวรถเนี่ยอย่างที่บอกเขาว่ารองรับน้ำหนักอยู่ที่120ถึงต้องบอกว่าโรงงานเคลมว่า200แต่ว่าผมแนะนำว่าไม่เกิน150แล้วกันนะครับ ไปได้ทั้งคู่เลยนะครับ ก็สะดวกดีนะครับ อันนี้ยังมีอีกที่ติดตรงนี้เป็นสายล็อกนะครับ password นะครับ ซึ่งสามารถที่จะคล้องสมมติไปที่ที่รู้สึกว่าไม่ปลอดภัยแล้วอยากจะคล้องล็อกไว้เพื่อความอุ่นใจก็ไปคล้องแล้วก็ล็อกรหัสได้นะครับ ตัวนี้ก็คล้องกับคอรถไว้ได้ ซึ่งเป็นการเก็บอยู่ตรงใต้ตัวเบาะเป็นอุปกรณ์เก็บเสียบเข้าออกได้ง่ายเลยนะครับ ด้านหลังตะกร้าต้องบอกว่าตะกร้านี้เป็นไซส์เล็กเนาะเป็น BS01 เนาะผมจะมี BX แล้วก็ BL หมายความว่าไซส์ที่มันใหญ่กว่านี้นะครับมันหมายความว่าลูกค้าที่ชอบที่จะใส่ของเยอะๆนะครับ ไปตลาดอย่างนี้ครับหรือไปซื้อของอะไรเงี้ยครับก็ติดตั้งตะกร้าได้นะครับเดี๋ยวพวกตะกร้า BX BL อาจจะมีภาพ insert ขึ้นมาให้ดูอีกเล็กน้อยนะครับว่าไซส์มันใหญ่กว่านี้ประมาณไหนเนาะนี่คือหนึ่งในอุปกรณ์เสริมยังมีอีกอย่างเช่น ผมให้ดู เป็น อันนี้คือ กระเป๋าผ้าร่มใบใหญ่นะครับเหมาะกับสายพกพามากๆก็คือไว้เอารถเนี่ยทั้งคันลงไปในนี้ได้เลยนะครับก็คือไว้กรณีที่ลูกค้าขนสัมภาระเยอะๆเนาะแล้วก็ไม่ต้องการให้อุปกรณ์สกูตเตอร์ไปเกี่ยวหรือไปเสียดสี แล้วก็ไว้เป็น segment ของเขาเองเลยครับก็ตัวนี้ครับเหมาะเลยครับตัวกระเป๋าผ้าร่มใบใหญ่อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็นี่อีก item หนึ่งนะครับที่ลูกค้าหลายท่านมักจะติด จากการซื้อสกูตเตอร์ไฟฟ้าไปก็คือตัวของที่เติมลมไฟฟ้านะครับต้องบอกว่าอันนี้ไม่ใช่เพียงว่าเติมแค่สกูตเตอร์อย่างเดียวแต่ยังเติมตัวจักรยานมอเตอร์ไซค์นะครับแม้แต่รถยนต์ก็เติมได้สบายๆเลยนะครับเป็นที่เติมลมไฟฟ้าเป็นไฟฉายเนาะอรรถประโยชน์มากนะครับแล้วถ้ากรณีที่ลูกค้าซื้อสกูตเตอร์ไปเนี่ยเป็นยางลมเนี่ยทางน้องๆจะแนะนำอยู่แล้วครับว่าควรจะหมั่นเติมลมยางควรเช็คลมยางอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วครับเพราะว่าตัวนี้ประมาณ45 ปอนด์บวกลบเนาะขึ้นอยู่กับน้ำหนักที่ใช้นะครับซึ่งตัวนี้เหมาะอยู่แล้วเสียบปุ๊บเสียบจุ๊บลมด้านหน้าด้านหลังแล้วก็กดเลขเดียวแล้วเติมฟื้นเข้าไปแป๊บเดียวเสร็จนะครับมีประโยชน์มากๆนี่คือตัว UGREEN AP01 นะครับควรจะมีไว้นะครับแล้วก็ยังมีตัวของอุปกรณ์เสริมอื่นๆเช่นทางความปลอดภัยหมวกสนับอะไรเงี้ยครับอื่นๆอีกมากมายจริงๆเดี๋ยวก็หน้าร้านมีให้ดูอยู่แล้วหรือจะดูที่ตัวของเว็บไซต์ทางร้านเนี่ยก็จะมีให้เลือกอุปกรณ์เสริมอีกมากมายนะครับ อย่างที่ผมแจ้งไปครับว่า หากลูกค้าสามารถขี่มอเตอร์ไซค์ได้ขี่จักรยานได้การควบคุมตัวรถของเจ้าตัว Q5 Lite ตัวนี้ก็เป็นเรื่องที่ง่ายได้ครับคือมันก็ขี่ง่ายเหมือนกันแหละครับควบคุมได้ครับเพียงเนี่ยคันนิ้วชี้เกี่ยวนะครับกดเร่งไปเนี่ยแล้วก็มีเบรกซ้ายเบรกขวาครับเป็นเบรกหน้าเบรกหลังเนาะก็สามารถขับขี่ได้ง่ายเลยครับคือใช้งานง่ายครับผู้หญิงผู้ชายเด็กผู้ใหญ่ใช้งานง่ายแบบไม่ต้องมาปรับตัวเยอะครับก็คืออย่างที่บอกขี่ยานได้ขี่มอเตอร์ไซค์ได้ขี่ได้เลยครับสบายๆนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมต้องปรับลักษณะของโหมดดูไวขึ้นอีกนิดนึงเนาะนี่โหมด2เห็นไหมผมกด2แล้วเร็วปลายมันจะเร็วพุ่งขึ้นไปนิดนึงนะครับเห็นไหม นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกครับว่าสามารถปรับโหมดขับขี่ในการขับขี่ได้นะครับตัวนี้มาพร้อมกับตัวรีโมทกันขโมยอีกนะเห็นไหมจริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะมี insert ตัวของเรื่องของการใช้รีโมทกันขโมยนะครับซึ่งรีโมทเนี้ยเรื่องการขโมยเปิดปิดตัวรถและหาตัวรถได้ซึ่งเป็นฟังก์ชันในการใช้งานของตัวรถก็เป็น option เนาะแล้วก็มีติดตั้งมาให้กับทุกๆคันนะครับ ผมได้มีน้องตามมาเนาะเรื่องเราสลับกันขี่ละ ก็เป็นคำถามที่ยอดฮิตเนาะว่าเอ๊ะถ้าเป็นรุ่นนี้อยากเล่นแบบยืนยังไงเนี่ยครับตามในคลิปเลย สามารถเล่นแบบยืนได้คำว่าเล่นแบบยืนได้ก็คือถอดเจ้าตัวของเบาะเนี่ยครับชุดมาตรฐานเนี่ยถอดออกได้นะครับสามารถถอดออกได้นะครับแล้วก็เล่นแบบยืนเนี่ยในการที่ปรับตัวของระยะแฮนด์เนี่ยขึ้นมาสูงสุดเลยนะครับก็ปรับได้ครับฉะนั้นเนี่ยก็คือสามารถเล่นแบบยืนแบบนี้ก็ได้ต้องบอกเลยครับว่ามีความยืดหยุ่นมากเลยเนาะ ยืนขี่ก็ได้นะครับเห็นไหม ยืดหยุ่นดีนะเล่นได้2แบบนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าอ่ะโอเคทุกอย่างมี2ด้านเนาะก็มีข้อพิจารณาเล็กน้อยครับตัวนี้ด้วยความที่ว่ามันระยะแฮนด์มันปรับขึ้นมาสูงเนาะมันจะมีช่วงให้ตัวค่อนข้างเยอะเนี่ยถ้าผมเขย่าเนี่ยมันจะมีช่วงให้ตัวประมาณนึงนะครับซึ่งลูกค้าบางคนอาจจะไม่เข้าใจอ่ะบางคนอาจจะเข้าใจซึ่งเนี่ยผมอธิบายให้เข้าใจเลยว่ามันจะไม่เหมือนกับตัวที่ยืนเฉพาะที่มันปรับความสูงต่ำไม่ได้อย่างจุ่มนั้นเนี่ย แฮนด์ค่อนข้างมั่นคงแข็งแรงอันนี้จะมีความยืดหยุ่นให้ตัวได้ประมาณนี้ครับก็จะเป็นข้อพิจารณาเล็กน้อยเนาะสำหรับการที่จะเล่นแบบยืนในกรณีที่อยู่บน Q5 Lite นะครับ การถอดเบาะออกหรือการใส่เบาะออกก็เป็นไปอย่างง่ายดายนะครับขอให้อุปกรณ์ช่างพื้นฐานเนี่ย ซึ่งเดี๋ยวจะมีคลิปหากซื้อรถกับทางเราร้านเราไปเนี่ยเราก็จะมีคลิปในการแนะนำวิธีการใช้งานในการถอดเบาะด้วยนะครับก็จะมีการบอกไปทางแอดมินแล้วก็แจ้งไปนะครับผม
Misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room.
โอเคครับก็เราได้มา test on the road เนาะก็กันเรียบร้อยนะครับ ซึ่งก็ ทำให้เห็นนะว่าเวลาขี่อยู่บนเจ้าตัว Q5 Lite เป็นยังไงนะครับอ่ะอยู่ผู้สัดส่วนว่าผมสูง 180 เนาะน้ำหนักประมาณ 80 เนาะก็ อยู่บนเจ้าตัว Q5 Lite เผื่อได้เปรียบเทียบนะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปกันที่ สตูดิโอกันนะครับว่าเป็นยังไงเนาะ โอเคนะครับก็คือหลังจากที่เราไป on the road ไป test บนถนนให้ดูแล้วเนี่ยผมจะมาสรุปคร่าวๆสั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับก็ต้องตอกย้ำนะครับว่านี่คือสกูตเตอร์ไฟฟ้าสามัญประจำบ้านเนาะต้องบอกว่ามันจะเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่1ใช้งานได้ครอบคลุมหลากหลายนะครับหมายความว่าอย่างที่ผมบอกไปผู้หญิงก็ใช้งานง่ายผู้ชายได้ใช้สบายเลย แม้แต่ผู้สูงอายุนะครับหรือแม้แต่เด็กต้องบอกว่าเด็กที่เด็กโตขึ้นมานิดนึงนะที่เขาความสูงเนี่ยอยู่ที่เกินระยะของตัวแฮนด์ขึ้นมานะครับ ที่สามารถที่จะควบคุมตัวรถได้แล้วเนี่ยผมแนะนำก็ใช้งานได้นะครับใช้งานง่ายนะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับว่าเป็นรถที่มีไว้เป็นสามัญไว้ติดบ้านคือไว้ใช้เดินทางไว้ซื้อของนะอย่างที่บอกอุปกรณ์เสริมก็ติดตั้งเพิ่มได้ใส่ของเข้าไปได้นะครับไปซื้อแกงไปเซเว่นไปตลาดก็มีตัวนี้ไว้ติดตั้งได้นะครับเอาไปไว้ที่บ้านได้นะครับและยืดหยุ่นแน่นอนครับตามสไตล์สกูตเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยจริงๆเนี่ยมันพับเก็บได้นะครับมันไม่ได้เหมือนมอเตอร์ไซค์เนาะที่มันอาจจะแบบว่า มันจะเอาขึ้นหลังรถไปอาจจะลำบากหน่อย แต่ว่าอันนี้เป็นความยืดหยุ่นที่มันพับเก็บได้นะครับ พับจนเหลือความยาวอยู่มา 118เซนติเมตรเนาะ แล้วก็สามารถเอาไปไว้หลังรถได้นะครับ เอาไปเที่ยวติดไปแคมปิ้งนะครับ ไปท่องเที่ยวไปใช้ต่างๆ ก็ตามอรรถประโยชน์ที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกครับว่ามันครอบคลุมการใช้งานหลากหลาย ใช้งานได้ทั่วไปนะครับ แล้วก็ควบคุมง่าย อย่างที่บอกว่าขี่จักรยานได้ ขี่มอเตอร์ไซค์ได้ Q5 Lite 2025 ก็เป็นเรื่องที่ง่ายดายมากสำหรับลูกค้านะครับ ก็ต้องบอกตามตรงครับว่าในงบหมื่นกลางๆนี้ ถือว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ น่าจะครอบคลุมหลากหลาย แล้วก็เข้าถึงง่ายจริง สุดท้ายแล้วและเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ตัวรถเนี่ยมาพร้อมการรับประกัน 1 ปีครับ ตัวรถระบบไฟแบตเตอรี่มอเตอร์นะครับ อยู่ที่ 1 ปีนะครับ ซึ่งลูกค้าซื้อกับทาง 2 for you สบายใจหายห่วงได้ เพราะเรามีหน้าร้านเนาะเรามีทีมช่างผู้มีประสบการณ์นะครับ แล้วก็สำคัญเราก็สต็อกอะไหล่ด้วยนะครับหมายความว่าลูกค้าบางทีซื้อ item เหล่านี้บางครั้งเฮ้ยหน้าร้านอยู่ตรงไหนวะอะไรเงี้ยหรือว่าจะมีอะไหล่ซ่อมไหมวะ ลูกค้าที่กังวลสิ่งเหล่านี้ไม่ต้องกังวลเลยครับทาง 2 for you ตอบโจทย์ลูกค้าทั้งหมด เพราะนั้นเนี่ยซื้อกระทาง 2 for you สบายใจหายห่วงได้ มาซื้อหน้าร้านก็ได้เนาะมา test ก่อนก็ได้ด้วย หรือดูคลิปนี้แล้วเฮ้ยเคลียร์หมด สั่งเลย กรุงเทพปริมณฑลส่งภายในวันได้นะครับ ก็คือสามารถทางโทรศัพท์ทางไลน์นะครับ เดี๋ยวช่องทางเนี่ยผมจะทิ้งไว้ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะตามลิงก์นี้เลยนะครับ แล้วก็สามารถสั่งได้เลยนะครับ ก็ผมขอฝากเจ้าตัวของ SEALUP PYTRON Q5 Lite ปี 2025 นี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตาม Subscribe อะไรก็แล้วแต่ช่วยหน่อยก็อย่างน้อยเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับทางช่องหรือทางร้านด้วยนะครับ สนใจก็ฝากของ 2 for you สกูตเตอร์ไฟฟ้าไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ